จะทำอย่างไรให้จังหวัดสุพรรณบุรีก้าวไกลไปถึงดนตรีโลกวันนี้ก็เรียนเชิญท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับร่วมฟังเสวนานะครับ
มีโปรเจกต์สักหนึ่งโปรเจกต์นะฮะก็คือรวมทีมนักดนตรีสุพรรณบุรี
ถ้ามีการประกวดเนี่ยเราจะผลักดันวงที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 หรือชมเชยเนี่ยทำซิงเกิลให้เขา
นักดนตรีและศิลปินสุพรรณนะครับอาจจะเป็นมาจากการประกวดหรืออะไรเล็กน้อยผมอยากให้แสดงหรืออะไรบนเวทีผม
มีเนื้อเก่าของครูสุรพลซึ่ง 50-60 ปีแล้วผมเลยมองว่าเราต้องทำให้ดนตรีไม่มีกาลเวลา
คุยกับพี่เจมส์ว่าจะทำไงให้มันน่าสนใจมากขึ้นก็เลยเติมเนื้อของผู้หญิงเข้าไปที่เป็นฝ่ายถูกมอง
เวลาครูสุรพลแต่งเพลงเนี่ยครับเนื้อเพลงเขามีความทันสมัยยังใช้ได้จนปัจจุบันเลยใช่ไหมครับผมก็เอาเนื้อมารวมกับดนตรีสมัยใหม่ก็ดูแมทกันดีไม่เคอะเขิน
ฉันจะไม่บอกให้หัวใจเต้น
ในละครเรื่องนี้ฮะเป็นผลงานของศิลปินคนสุพรรณหลากหลายอารมณ์
ไปไหมแจ่มจันทร์ไปเที่ยวสุพรรณบ้านพี่ เมืองสุพรรณ
เราต้องการให้เป็นคนที่อยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นหลัก เพราะว่าการดำเนินเรื่องต่างๆเนี่ยมันจะออกมาเรื่องของการภาษาพูดด้วย นะครับเสียงต้องเหน่อ
มันจะเจ็บไหมครับคุณหมอครับตกลงพี่สองคนเนี้ย จะร้องเองหรือจะฟังผมร้องครับ
มันยังเป็นการร่วมมือกันนะครับระหว่างคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่ๆอย่างผมก็เกิดเป็นผลงานที่มีทั้งความสร้างสรรค์แล้วก็การอนุรักษ์
หล่อก็หล่อหล่อ ถ้าหล่ออย่างนี้ จะโสดไหมนะ หล่อจัง หล่อจริง
ประทับใจค่ะ
ตื่นเต้นมากค่ะ ดีใจค่ะเราก็ตื่นเต้นมากๆตอนที่ได้ออกไปอะค่ะ
ได้เห็นวิถีชีวิตของคนสุพรรณทั้งในมุมมองของทางด้านเสียงเพลงทั้งหลายนะคะ
นานไป หัวใจยังหนุ่มและก็ช่วยกระชุม จากการ
ให้ลูกๆหลานๆได้สืบสานกันอีกทีวัฒนธรรมตัวนี้จะฝากลูกหลานไว้
ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับได้มาแสดงเรื่องราวถ่ายทอดเรื่องราวของชาวสุพรรณให้ทุกคนได้เห็นนะครับ
กูว่าแล้วไงจะไปแหกกองยาวกับเขาซะหน่อยอีแก่สีมัวแต่ช้าช้าอยู่นั่นนะเลยไอ้แห่ไม่ทันว่ายังไงฮะ กูใช้ผักกันพวกมึงอย่างหนัก
วันนี้การแสดงวงดุริยางค์เครื่องลมในภูมิภาคอาเซียนนะครับแล้วก็มีการมาเปิดคลินิกให้เยาวชนนะครับลูกหลานของคนสุพรรณบุรีเนี่ยได้มีโอกาสเข้าร่วมกับสมาชิกจากประเทศอาเซียน
วันนี้สุพรรณบุรีของเราได้เชื่อมโยงกับประเทศในอาเซียน 10 ประเทศ ด้วยการนำวงเครื่องเป่ามาผสมผสานกับเยาวชนของสุพรรณบุรี เพื่อแสดงอัตลักษณ์ว่าเยาวชนของสุพรรณบุรีนั้นบรรเลงเพลงได้กลมกลืน และก็ไพเราะถ่ายทอดไปสู่สายตาของพี่น้องประชาชนทั่วโลก
เนื่องจากสุพรรณบุรีมีศักยภาพ โครงการนี้จึงมีส่วนอย่างมากที่จะสนับสนุนให้เห็นศักยภาพด้านดนตรีของจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นแทนเด็กๆนะครับ ซึ่งพวกเราก็เก็บตัวฝึกซ้อมกันมาในเวลา 2 เดือนกว่านะครับ โดยการเอาดนตรีไทย ดนตรีสากล เพลงพื้นบ้านนะครับ ซึ่งเป็นการรักษาวัฒนธรรม
แฟนน้อยนั้นนิ่ง ไว้ใจทุกสิ่งสวยจริงชาวสีฟ้า หน้าตาก็รู้ ติดมาสวยรู้งามตายามเขาเดินผ่านไปมาฉันยืนในบ้านแหวกมายังเห็น
ก็ขอให้ทุกคนอย่าท้อแท้ในการฝึกดนตรีนะครับ ถึงแม้มันจะยากหน่อยแต่ก็สำเร็จแน่นอนครับถ้าพยายาม
พวกเราเล่นแนว post-hardcore แล้วก็ heavy metal ครับ
ก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่ได้มาเล่นงานสุพรรณที่นี่นะฮะ
มีพื้นที่ให้นักดนตรีได้เล่นดนตรีหลังจากที่พักกันมานานมาก
เราอยากให้เยาวชนเนี่ยได้เรียนรู้ได้สัมผัสกับ ศิลปินด้วยแล้วก็จะได้เติบโต
ถึงบรรยากาศจะไม่ค่อยจะเป็นใจนะครับแต่พวกเราตั้งใจที่จะทำวันนี้นะครับ
ถึงฟ้าจะร้องแต่ว่าพวกเราก็มีความสุขครับที่ได้มา เล่นดนตรีในวันนี้นะครับ
สายฝนไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่สิ่งที่น่ารังเกียจอะไรแต่อย่างใด
ถ้าได้ตากฝนแล้วก็ได้ฟังเพลงดีๆแบบนี้ รู้สึกดีมากๆค่ะ
จะเป็นกองหนุนเพื่อที่ให้ลูกๆหลานๆของเราสืบทอดต่อไปแล้วก็ต่อยอดกันไป
จริงๆไม่จำเป็นต้องเหมือนใครแล้วก็ไม่จำเป็นให้ใครต้องเหมือนเราโดดเด่นแล้วก็สวยงามในความเป็นสุพรรณของพวกเราเองนะครับ
ในเมืองสุพรรณของเราเนี่ยมีเพชรอยู่ในตมเยอะพอสมควรค่ะก็เลยอยากจะให้ได้มาเห็นนะคะว่าที่บ้านเรามีดียังไง
ผมขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะขับเคลื่อนการเป็นเมืองดนตรีของสุพรรณด้วยใจจริงดีใจแล้วขอบคุณมากครับ
วันนี้ต้องให้เด็กรุ่นหลังนำและเราเป็นผู้สนับสนุนผมเชื่อครับว่าจังหวัดสุพรรณบุรีนั้นเราสามารถจะเดินหน้าต่อในอนาคตที่เป็นจังหวัดที่เข้มแข็งต่อไปได้
คนที่รักศิลปะการดนตรีเนี่ยจะมาเยือนเมืองสุพรรณบุรี เรามีของดีของสุพรรณบุรีอีกมากมาย รักษาศิลปะประเพณีที่บรรพบุรุษของเราได้สร้างสรรค์เอาไว้
ท่านก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะมีส่วนช่วยให้เมืองสุพรรณบุรีของเราไปสู่เมืองตรีของยูเนสโกด้วยการบอกต่อส่งผ่านแล้วก็เผยแพร่แชร์ต่อๆไปว่าสุพรรณบุรีเมืองดนตรีของประเทศไทยและของโลกครับ
เป็นประสบการณ์ของนักเรียนนะครับ เราอาจจะมาน้อยแต่เราว่าหัวใจเต็มร้อยนะครับ
ได้รู้จักกับเพื่อนใหม่ๆที่เป็นชาวต่างชาติแล้วก็รวมถึงเป็นคนไทยด้วยกันครับก็สนุกมากครับ
I'm very happy to play with Thai musicians. They're very friendly and very kind to us. Thank you for accommodating, and I hope we'll continue this until next year. Thank you very much.
I feel very happy to be here today. I have learned a lot of new techniques, made a lot of new friends, and have a fun time in here.